มีน้องๆคนไหนเคยดูการ์ตูนเรื่อง SpongeBob ไหมคะบอกเลยว่าน่ารักมาก จริงๆการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็มีตั้งแต่พี่แป้งเด็กๆแล้วนะคะทุกคน ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเป็นหัวการ์ตูน SpongeBob แบบนี้นะคะ คือเราเนี่ยจะใส่อยู่บนหัวเลยเขาแจกเยอะมากๆนะคะน้องๆตั้ง 20,000 ชิ้น ซึ่งมันมีมาตั้งนานแล้วพี่แป้งเพิ่งรู้ และของออกไปแค่นิดเดียวเองค่ะทุกคนของเหลืออีกประมาณ 14,000 ชิ้นเลย ซึ่งการที่น้องจะเข้าไปเล่นแบบนี้เนี่ยคือการที่เราต้องเข้าไปเล่น obby ค่ะแป้งนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กับน้องๆนะคะ สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆจะเห็นว่ามันเป็น obby หมดเลยใช่ไหมคะ และให้น้องๆเดินมาประตูตรงนี้นะคะ ที่มีตัว SpongeBob อยู่ด้านหลังแบบนี้นะ เป็นประตูสีม่วงแบบนี้น้องๆก็ทำการเล่น obby แล้วก็เก็บของตามที่เขา drop แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมันสำคัญมากๆนะคะในการที่เราจะได้ของฟรีชิ้นนี้ เพราะว่าเราต้องเก็บทุกอันค่ะ แต่หากพลาดอันไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ และน้องๆจะเห็นว่าหากน้องๆกดด้านซ้ายมือน้องๆจะเห็นว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บของหรือเก็บสติกเกอร์ทั้งหมด 550 ตัว ซึ่งตอนนี้พี่แป้งนะคะ เก็บไปได้ 36 ตัวแล้วดูได้ด้านซ้ายมือจะเห็นตัวเลขค่ะ หากเรานะคะเดินเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะน้องๆก็รอได้เลยค่ะ 550 ตัวนะคะ หากครบหนึ่งรอบแล้วก็เล่นอีกรอบนึง เล่นจนกว่าตัวเองนะคะ จะครบ 550 ตัวค่ะ